โอ้ หุ้นช่องสามแล้วครับ BEC เทโล อืม โห ปิดเขียวด้วยอ่ะ ขนาดตลาดไม่ดีนะ สิบเอ็ดบาทสองแล้วอ่ะ เส้นสองร้อยวันเจ็ดบาทแปดก็เริ่มขาขึ้นนะครับ ไหนดูภาพใหญ่ก่อน เราคุยกันไว้เท่าไหร่ สิบ บาทไหม อ่า เนี่ยครับ คุณจำภาพนี้ได้ไหม เนี่ย ถ้าเกิด BEC นะ BEC นะ ยืนเหนือ สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ได้เนี่ย มุมมองมันจะกลับเป็นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับ อืม แต่ถามมันจะยืนได้นานไหมหรอ ไม่มีใครรู้ครับ เพราะงบเขายังติดลบอยู่ไง ถูกไหม แต่มุมมองกราฟเนี่ย ถ้ามันยืนเหนือ สิบ บาท ยี่สิบ ได้เนี่ย ขาขึ้นรอบใหญ่จะมานะ นะครับ แนวต้านใกล้ๆก็จะเป็น สิบห้า บาทก่อนครับ สิบห้า บาทก่อนนะ และเป็น ยี่สิบ อ่ะ ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ก่อน อืม ดูในกรอบทีละ ห้า บาทก็ได้กรอบใหญ่ๆ ห้า บาทนะครับ ปรับเป็น เดย์ ตอนนี้แนวต้านจะเป็นตรงนี้เลย ทะลุผ่านได้แล้วด้วย สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์ นะ แนวรับแรกครับ อยู่ที่ เก้าบาทหก เก้าบาทยี่สิบห้า แนวรับหลังพิงฝาคือ แปดบาทห้าสิบ อย่าหลุดลงมานะ อย่าหลุดลงมา มันจะวิ่งไปหลุด เจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า ตังค์ได้ง่ายมาก ถ้าหลุด แปดบาทห้าสิบ นะครับ นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรนี่ไหม นี่ เขาพาลงดอยหมดแล้ว เนี่ย ตรงเนี้ย ติดมากี่ปีอะ ติดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า ลงกันหมดแล้วล่ะ ไม่งั้นหุ้นจะเบรกหรือ ถูกไหม อ่า ตรงเนี้ยหล่นหมดแล้ว เฮ้ ลงดอยแล้ว หุ้นไปต่อ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ อะไรเงี้ย งงอีก นี่ครับ ต่อไปก็เป็นยอดนี้นะ อืม เป็นยอดนี้ครับ สิบห้า บาทนะ นะ ก็มาลุ้นกันหน่อย ตรงนี้ก็ยากหน่อยนะ ในช่วง โห เหนือ สิบเก้า นี่ หึ่มเลยนะ ตรงนี้หึ่มเลยนะครับ กว่าจะขึ้นกลับไปได้นะครับ ก็ลองดูกันต่อไปนะครับ ลองดูกันต่อไปเนาะ นะครับ เพราะขึ้นมันต้องมีย่ออยู่แล้วครับ ถ้าเกิดคุณต้องการสะสม BEC จริงๆ แต่คุณไม่ได้ต้นเทรนนะ บอกก่อน นี่ต้นเทรนอยู่นี่ ห้า บาท ต้นเทรนอะ ตอนนี้ สิบ บาทแล้วนะครับ อืม คุณต้องรู้นะว่าต้นเทรนมัน ห้า บาทนะ นะครับ ถ้าผ่าน สิบเอ็ดบาทสอง ได้ก็ ไล่ไปดูสั้นๆก่อนก็ได้ครับ สิบเอ็ดเก้า เออ สิบเอ็ดเก้า นะ เดี๋ยวนะผมมองไม่เห็น มันต้องย้อนกลับไปดู ปึ๊บปึ๊บ นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้อ่า นี่ครับ ตีไว้ก่อนนะครับ สมาชิกก็มีเยอะนะตัวเนี้ย เขาบอกเขาเคยติดจนเขากำไรอ่ะเออ เขาบอกรอคุณสรยุทธ์กลับมาโอ้สุดยอดนะครับโอ้โหป๋ากลับมาแล้วนะโหเรตติ้งพุ่งเลยนะ อืมแกก็เป็นขวัญใจของ ของผู้ชมนะครับของอะไรผู้ชมนะอ่ะสรุปแผนครับ BEC แนวรับเก้าบาทหก แนวรับ สิบบาทสองใกล้สุดนะ นะครับแนวรับสิบบาทเก้าก็ใกล้กว่าครับใกล้กว่านะ แต่เป็นผมเนี่ยผม สมมุติว่าเราถืออยู่สิบบาทถูกไหม ถ้าหลุดเห็นเลขเก้าผมถอยละ <laughs> นะครับผมหลุดเห็นเลขเก้าผมถอยละอ่าประมาณนี้นะนะครับแนวรับถัดไปเป็น เก้าบาทหก เก้าบาทยี่สิบห้า แปดบาทห้าสิบเป็นแนวรับหลังพิงฝาครับ สิบบาทเก้ากับสิบบาทสองถือเป็นแนวรับนะ ถือเป็นแนวรับนะนะครับแนวต้านถัดไปจากสิบเอ็ดบาทสองเป็นสิบเอ็ดบาทเก้า สิบสองบาทเจ็ด สิบสามบาทสามและสิบสามบาทเก้าครับ เป้าหมายในรอบนี้ถ้าเกิดแบบคุณไม่หลุดสิบบาทสองนะ คุณไม่หลุดสิบบาทเก้านะ มันต้องแบบว่าเหมือนเหมือนฟื้นคืนชีพอะ BEC อะ คุณต้องเห็นสิบห้าบาทบ้างนะครับต้องเห็นสิบห้าบาทบ้างนะแต่ถ้าก่อนไปสิบห้าบาทก็มีแนวต้านก่อนสิบห้านะคุณต้องดูเป็น step step ไปนะหรือว่าเขาชนสิบสองบาทเจ็ดแล้วร่วงลงมาหรือเปล่าอ่าต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับอืมระวังตรงนี้ด้วยเนาะ ถ้า BEC ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ